ก็ทางขึ้นเขาครับ ก็ ป่าทางภาคเหนือนี่ก็ ส่วนมากจะเป็นภูเขาครับ ที่ราบไม่ค่อยมีครับ จะเป็นภูเขาสูงชันแบบนี้แหละครับ ต้องค่อยๆขึ้นไปครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ มีลมพัดมาครับ ลมพัดแรงเหมือนกันครับ อากาศเย็นสบายเลยครับวันนี้ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วครับ ก็มาถึงป่าไม้ดงดิบแล้วครับ มีลมพัดมาเย็นสบายเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ขึ้นเขามาแหมวันนะครับ ก็วันนี้มาคนเดียวครับ ปกติก็มีเพื่อนขึ้นมานอนมาอย่างนี้ครับ แต่ว่าวันนี้มา คงจะมาพักชั่วคราวนะครับ ก็เดินมาหลายรอบนะครับ เดินขึ้นเขาทางบนมาหลายรอบนะครับ ก็ เซาะหากินไปด้วยครับแล้วลวดพักผ่อนไปด้วยครับ ก็ เดินทางขึ้นเขานี่ก็ เหนื่อยเหมือนกันครับ ก็ออกกำลังไปในตัวครับ ก็ช่วงนี้ก็ว่างๆครับเสร็จจากไร่จากนาว่างครับ ก็ขึ้นมาบนเขานะครับ ก็หาของมากินตามปกตินะครับ แต่หน้าแล้งนี่บ่ค่อยมีหยังครับ ก็เลยเดินไปมาก็ได้เห็ดมานิดนิดหน่อยๆครับ ก็พอจะพอกุ้มกินนี่ครับ ก็วันนี้ก็จะได้พักที่นี่กันครับพักสักวันก่อนครับ มาคนเดียวครับ เดี๋ยวก็จะได้ก่อไฟดังไฟนี่ก็ครับเพราะว่าหน้าแล้งก็ยังมียุงอยู่ครับ ก็ยากันยุงก็มาตัวอยู่ครับ แต่มันอย่างว่านะครับสูดดมนักๆก็บ่ค่อยไหวครับเดี๋ยวจะได้ดังไฟดีครับ ดังไฟเรียบร้อยแล้วครับ ก็พอดังไฟปั๊บยุงก็บ่ค่อยมีแล้วครับ ตอนมาแรกๆ ก็ยังไม่ได้ตามยากันยุงครับ ก็ยุงก็มีอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็ก่อไฟขึ้นนี่ก็หายเลยครับ ยุงครับ ก็ถ้าเดินทางไปก็ ถ้าเราย่างไปก็ ยุงก็บ่ใค่ขบเลยครับ แต่ถ้าเรามาหยุดพักก็ยุงก็จะตอมขบครับ คราวนี้ก็เลยมานั่งขึ้นมาก่อไฟครับ จุดยากันยุงก็จะสูดดมมักนักเข้าไป ก็บ่ค่อยไหวครับ ก็อันตรายครับ ครับ นี่ก็มาป่าเห็ดเลยครับ มันนี่ครับ ก็มีมันนักครับ ก็หน้าแล้งมันออกมันนักครับ ก็ได้แค่นี้ก็แบบ ก็พอได้กินครับ แต่บ่ได้ขายนะครับ ก็จะไปต้มยำที่บ้านครับ ครับ ป่าช่วงหน้าแล้งก็สงบเงียบครับ บ่ค่อยมีคนมาขึ้นมาสักเท่าใดครับ ก็บ่เหมือนหน้าฝนครับ หน้าฝนคนจะมาหากินนี่นักครับ จะมาหาหน่อไม้ หาอย่างหลายๆ อย่างครับ ก็เห็ดเกือบจะทุกอย่างครับ ออกครับ แต่ช่วงหน้าแล้งนี่ก็หากินยากเลยครับ ก็น้อยคนครับจะมา ก็มีอยู่ครับ มีแต่มีบ่นักครับ ก็ขึ้นมาคนสองคนนี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ขึ้นมาก็บ่ได้ปะไผเลยครับ ก็เดินอยู่คนเดียวในป่านี่ครับ ก็เงียบๆ ครับ วังเวงพอสมควรครับ แต่อากาศก็ดีครับ บ่ฮ้อนเกินไปครับ ก็วันนี้ก็ แดดก็ออกอยู่ครับ เป็นบางครั้งครับเดี๋ยวก็ หมดเดี๋ยวก็แดดครับ แต่ฝนคงจะบ่มีแล้วครับ ก็เลยมาได้เอาผ้าชิบผ้าหยางผ้าเต็นท์มากางครับ ก็ พักอยู่ที่ แปลงที่พักนี่ หลายปีแล้วครับ ก็พอจะใจได้อยู่ครับ ก็อาศัยได้อยู่ครับ ก็นั่งได้อยู่ครับ ก็บอกใคร มั่นคงสักหน่อยครับ เป็นป่าซางครับสวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ นอนพักสัก กำครับ ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ แต่ก็ขอพักสักกำก่อนครับ ง่วงๆเหมือนกันครับ ก็ เมื่อกี้นอนก็ ได้หลับไป กำหนึ่งครับเพราะบรรยากาศมันเงียบครับ ลม บรรยากาศเงียบแล้วก็ลมโชยมาเบาๆก็เลยง่วงครับก็เลยนอน หลับไปงีบหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับ ก็คงจะได้กินข้าวปลาอาหารครับ ก็ได้แกงผักกาดมาครับแกงผักกาดใส่ จิ้นควายครับ มาได้ไฟมาครับก็ กินจิ้วนี่นะครับ ใส่ซองครับ ได้กินข้าวตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มานั่งพักผ่อนที่นี่ครับ ที่หันว่าครับกอกครับกอกปลาครับ ครับเดี๋ยวก็ จะไปหาไม้ข้าวหลามติด ฟังนี่ครับ อย่าไปใส่ข้าวหลามในบ้านครับ ไปเผาในบ้านครับ ก็ ปลาตั้งภาคเหนือก็มีไม้ข้าวหลามโดยเฉพาะครับ ไม้ข้าวหลามของภาคเหนือครับ ก็มี เชียงรายนี่ไม่นักครับไม้ข้าวหลามครับ เดี๋ยวก็จะไปหาไม้ข้าวหลามครับ ครับก็ มาตีไม้ข้าวหลามนะครับ ก็ได้เจอไม้ข้าวหลามนะครับ ก็จะเลือกเอาเล่มน้อยๆครับ เล่มใหญ่กินบะลำครับ